สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันดีเนาะค่ะเนาะ วันดี วันดี รถมาส่งเนาะค่ะ หลังจากที่ได้ตกลงเอา มิตซูบิชินะคะ ครอสค่ะ สีขาวมุก ระหว่างรอ ระหว่างรอรถมาส่ง พู้นน่ะพ่อใหญ่อ้วน นั่งฟังเพลงสำบายใจเซย เดี๋ยวคันรถมาส่งแล้ว ฮอดแล้วสิถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใดค่ะ สั่งจองเลยจ้า จองอยู่กรุงเทพพู้นล่ะค่ะ เพิ่นมาส่งอยู่บ้าน คูณมาฮอดแล้วจ้า
เลยเลยยาวเลยยาวเลย
คำคำคุณคูณเด้ออีหล่าไข่มุกอีแม่
เออยาวเลย โอ้มันสูงขึ้นได้แล้วผิว
คันแรกของบ้านนะคะ เลยค่ะเลย มาเลยมาเลย กว้างอยู่ดอกไอ้นั่น
กว้างกว้างเยอะเยอะเที่ย
อ่า
ยาวเลยครับยาวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว yes ว่าที่แคบ ไอ้นั่นกระจกกระจกเออพ่อก่อนไอ้นั่นพ่อก่อนพ่อก่อนจ้า
เอาเท่านั้นละพ่อ พ่อ
อีหล่าไข่มุกมาหอดบ้านแล้วสุกๆมันๆคำๆคุณคุณอีแม่อีพอมาแล้วเด้อบัดนี้ <laughs> มาแล้วเด้อแม่พ่อเอ้ยขับขี่ปลอดภัยทุกเส้น
มาแล้วเด้อ
มาทำ
นั่งหันละ
นี่ค่ะมาเจิมรถ น้ำปูเป็นสิริมงคลนะคะ เอาไปไง
ยังละคือมัน
พออีแม่มานำ
เอ้อันนี้สู้คอร์ดยังเขาเอิ้นครับ คอร์ดยังบ่ติ
เอาอีพออีแม่มานั่งนำ
ยี่ห้อมันมีสู้
มิส
เฮ็ดส่งไปกินดีกว่า น้องเอาเงินไหนมาซื้อปลา มันแซ่บเป็น
เอาอีพออีแม่มาเจิมรถนำนั่งหนารถน้ำลูกเด้อ
คิดมันพอเนาะ
เพิ่นเสียชีวิตแล้วเนาะจ้าแต่ว่า
นิดเออนิด
อยากให้เพิ่นได้มานั่งรถไม่นำ
เออมาอยู่บ้านได้แฮงเราพ่อแฮงบ่ให้เห็นกัน
ไป อีพอกับอีแม่ผู้ดี
ว่าไดมันดีเลยแม่ลูกว่าหลานไป
Yes
แจ้งแจ้งใช่แล้ว ป้องน้อย อันนี้ว่างกันบ่
อืมอ๋อ
เออเนาะ
มื้อนี้มาให้หลวงปู่ เจิมให้เนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ
มันสูง
ขับขี่ปลอดภัยทุกๆเส้นทางนะน้องไข่มุกนะ
ไอ้อันหลวงลุงมหาแสนเป็นคนสุรินทร์คือกันคนนี้
ให้หลวงปู่เจิมให้นะจ๊ะเนาะเจิมรถเพื่อเป็นสิริมงคล
โอ้ เขาทางมันจะบ่หลุดออกเลยเนี่ย
ขับขี่ปลอดภัยทุกๆเส้นทาง
อันนี้ก็บ่หลุดง่ายหรอกว่าอันนี้
มีความสุขทุกๆเส้นทางนะน้องไข่มุกนะ
มันเป็นอะไรเลย อยู่นี่บ่มีแนวมาส่วนมันดอก ครับบ่มีคนอยู่ที่นี่คนอยู่
แดดส่อง
เหรียญนี่มั่ง
เหรียญไหน
เหรียญน้องเคยไปยังต้องอย่างเหรอ น้องเคยพอ เหรียญต้องพูดเนี่ยเราตาอาต้องพูด มันแค่คำเหรียญ รุ่นนี้นะรุ่นไป มูเอานั่นก็ที่รุ่นนี่นะ รุ่นมูเอาเหรียญนี่นะ
ก็บ่คุณ โปแค้นตะกี้
อืม ผมยังจำได้อยู่ตอนนั้นหลวงปู่หลวงปู่ยังของอันนี้ก่อนก่อนก่อนปู่ที่โต
เอา คืนรถบ้านนี่
Yeah.
เอาขึ้นรถขึ้นรถ แล้วทั้งรถโหบีบแจเป็นๆได้ไหมเราบอกกัน รู้ว่าขึ้นนั่นเลย
ขึ้นอยู่ติ
ไอ้หรอทายทาย
สตาร์ทเครื่อง
ตัดเครื่อง ตัด ระวังมันเบียดเลย
สตาร์ทเครื่องเลย
เนี่ยเนี่ย
Start, start, not not go นะ start not go.
กดกด
Start, start.
ตัดเออ
Yes.
เนี่ยไป มันก็ติดเครื่องเลย
ไฟแดงมันตัวใดกูลืม
ไอ้นั่นจานหลวงพ่อไอ้นั่นเอาออกมาเด้อนั่น จานหลวงพ่อเอากัน เอาออกเด้อ
จะหน่อยจะออกเราเดี๋ยวว่างไว้ถามเราว่ามันมีอะไร ตีนตีนบ่ บีบแจบ่ปู แจอะไรบีบแจ
แค่สามเที่ยแล้วก็เคลื่อนไปเลย
ติ๊กติ๊กติ๊ก one two three three
เนี่ย
เรียบร้อยแล้วจ้า หลวงปู่เจิมให้แล้วเป็นสิริมงคล โชคลาภ ปลอดภัยทุกๆเส้นทาง หลวงปู่ว่าปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อน้องไข่มุก สาธุ สาธุ สาธุ